Isuzu Mu X นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกนะครับ ลูกค้าติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ พอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ ค่อยเอากล่องบรรทุกสัมภาระนะครับ มาวางบนคานขวางอีกทีนะครับ ตัวกล่องตัวนี้นะครับ เป็นกล่องตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Thule Force นะครับ XT Size XL นะครับ ไซส์ใหญ่สุดนะครับ ตัวนี้ออกแบบให้เป็น Kevlar นะครับ ครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ เปิดได้2ด้าน มีกุญแจล็อกกันหายนะครับ Thule Force นะครับ ตัวนี้ ดูข้างๆนะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆนี้ครับ ตอนนี้เด็กกำลังติดตั้งให้อยู่นะครับ ใช้กิฟต์นะครับ ล็อกกับตัวคานนะครับ ง่ายดายนะครับ เพียงแค่หมุน เปิดได้2ด้านนะครับ มีกุญแจล็อกกันหายหมดนะครับ นี่นะครับ ได้เห็นด้านบนด้วยนะครับ ว่าด้านบนเป็นยังไงนะครับ ครับกุญแจนะครับ เป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ มีตัวบล็อกนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ อันนี้เป็นภายในนะครับ Thule Force XT XL นะ เราหมุนกิฟแค่เท่านี้นะครับ พอหมุนนะครับ ตัวข้างล่างนะครับ จะไปล็อก ข้างล่างจะไปล็อก แล้วก็ดังแก๊กนะครับ
อย่าทำงั้นสิล
โอเคูเรียบร้อยนะครับ
ก ไม่ทำ ไม่ได้น้องพี่จับมือจับอะไรก็ไม่รู้
อันนี้นะครับ Thule Force นะครับ ไซส์ XT XL นะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลองปิดให้ดูอีกรอบนะครับ